3 ท่าพิชิตออฟฟิศซินโดรมสำหรับใครที่ต้องนั่งทำงานนานๆติดต่อกัน ขอเวลาแค่ 3 นาทีค่ะ ลุกขึ้นมาเราจะมายืดเส้นไปพร้อมๆกันท่าแรกนะคะให้ทุกคนหายใจเข้าผายมือทั้งสองข้างขึ้นทางด้านบนค่ะ มือประสานกันแบบนี้แล้วยืดขึ้นไปตรงๆเนาะยืดตรงนี้ค่ะนับ1ถึง10อย่าลืมหายใจด้วยนะคะตรงนี้แล้วค่อยๆวางออกค่ะทำท่านี้10 ครั้งนะคะผายมือขึ้นไปยืดให้สุดจับกัน บิดฝ่ามือขึ้นไปข้างด้านบนมือประสานกันนะคะค้างไว้10 วินาทีแล้วค่อยๆวางลงทำซ้ำ10 รอบท่าที่2นะคะเท้าสะเอวข้างหนึ่งมืออีกข้างหนึ่งยกสูงค่ะหลังจากนั้นเราก็เอียงตัวมาทางมือที่เราเท้าสะเอวอยู่ไปให้สุดเลยนะคะแล้วก็ค้างไว้10 วินาที นะคะทำสลับข้างกันค่ะยกขึ้นมา เอียงไปให้สุดค่ะนับ1ถึง10เสร็จแล้วนะคะทำข้างละ10 ครั้ง ท่าสุดท้ายแล้วนะคะเราจะประสานมือไว้ทางด้านหลัง หลังจากนั้นค่ะเราจะยืดแขนไปให้ตึงแบบนี้เลยค่ะเชิดหน้าขึ้นเชิดอกขึ้นค่อยๆยกแขนขึ้นให้สูงเอาเท่าที่ทำได้นะคะค้างไว้10 วินาทีแล้วค่อยๆเอามือลง ทำซ้ำตรงนี้10 รอบค่ะยกแขนขึ้นมาเท่าที่ทำได้หน้าเชิดนะคะอกเชิดขึ้นไว้ นับ1ถึง10แล้วค่อยๆเอาลง3ท่าเท่านั้นค่ะอย่าลืมเอาไปทำตามกันด้วยนะคะอาการปวดคอบ่าไหล่ที่เป็นอยู่ก็จะดีขึ้น